ศูนย์อีซูซุวางใจได้ตลอดการใช้งาน ศูนย์บริการระยองอีซูซุเซลส์นะคะ เป็นหนึ่งในศูนย์บริการที่ลูกค้าเนี่ยให้ความไว้วางใจแล้วก็ความเชื่อมั่นมาตลอด ซึ่งความไว้วางใจของลูกค้านะคะนำมาซึ่งแรงบันดาลใจในการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดความเป็นมืออาชีพ เพื่อส่งต่อคุณภาพเนี่ยให้กับลูกค้า แล้ววันนี้ค่ะจะมีลูกค้าคนสำคัญท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะว่าทำไมถึงวางใจในศูนย์อีซูซุตลอดมา เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับลูกค้าดีกว่าค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอนั่งด้วยนะคะ
ครับเชิญครับ
ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่ออุดมศักดิ์เนื่องจำนงครับ
อุดมศักดิ์ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟจ๋าตอนนี้พี่ก๊อฟทำอะไรอยู่คะ
ทำสวนยางครับ10 กว่าปีแล้วครับแต่ตั้งแต่เดิมก็ทำไร่มันไร่สับปะรดนะครับแล้วก็ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นสวนยางครับรวมๆก็ประมาณ200 กว่าไร่ครับ
เทียบจากปีที่แล้วค่ะ ผลผลิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ราคาดีขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็ผลผลิตก็เยอะขึ้นกว่าเดิม
นี้ผลผลิตเยอะขนาดนี้พี่ก๊อฟแบบขายยังไงอะคะ
ขายตรงกับโรงงานเลยครับเราทุกไปขายกับเขาเลยครับ
แล้วตอนนี้พี่ก๊อฟใช้รถอีซูซุอยู่กี่คันนะคะ
ประมาณ5 คันครับมีรุ่น V-Cross 4 ประตูครับแล้วก็ Mu X
อ๋อมี
แล้วก็มีตอนเดียวหลักๆก็จะเป็น4 ประตูนะทั้ง2 คันเลยครับก็
คันนี้ด้วยป่ะคะที่เรานั่งอยู่
ใช่ครับคันนี้ด้วยครับ
อะคันนี้เอาบรรทุกอะไร
บรรทุกปุ๋ยทุกยาไปให้ลูกน้องครับ แล้วก็บรรทุก
อ๋อ
ขี้ยางบางแปลงครับที่มันพอทุกได้ก็จะใช้คันนี้ครับ
แปลงที่แบบเข้าไปยากๆก็จะวิเคราะห์เข้าไปแล้วที่เมื่อกี้บอกว่ามีตัวตอนเดียวด้วยคือคันนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหคุณปู่คนนี้นี่คือยังไหวอยู่
<laughs> ไหวอยู่ครับ
อันนี้บรรทุกอะไรคะ
คันนี้ก็จะทุกเศษยางไปขายเหมือนกันครับ
แล้วคันนี้คะคันสีขาว
คันนี้ก็เอาไว้ใช้รับส่งคนงานด้วยครับ
แต่
คันนี้เป็นของที่บ้านเองเลยครับ
เริ่มมาจากของ
เริ่มมาจากรถของกงนะครับกงซื้อมาคันแรกเลยครับ
อะไรที่ทำให้พี่ก๊อฟเลือกใช้อีซูซุคะ
เพราะว่าประหยัดน้ำมันครับแล้วก็ทนทานด้วยครับ
ค่ะรถมีเยอะหลายคันขนาดนี้พี่ก๊อฟดูแลยังไงไหวอะคะ
ให้ระยองอีซูซุเซลเป็นผู้ดูแลทุกคันเลยครับ
เอาเข้าศูนย์ทุกคันเลย
เข้าศูนย์ทุกคันเลย
พอไปใช้บริการที่ศูนย์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ประทับใจครับบริการดีครับ
อยากให้พี่ก๊อฟอะค่ะแนะนำสำหรับหลายๆคนที่กำลังหาศูนย์บริการอยู่อะค่ะว่าพี่ก๊อฟจะแนะนำยังไงบ้างคะ
ที่ระยองอีซูซุเซลครับมีอะไหล่ที่มีคุณภาพครับแล้วก็บริการดีครับแล้วก็มีห้องพักรับรองให้ด้วยครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ศูนย์บริการระยองอีซูซุเซลวางใจได้
เพราะเรามุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการอีซูซุของคนระยองต้องระยองอีซูซุเซลค่ะ